Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆครับเกี่ยวกับกฎของไซน์นั่นเอง หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเราพิจารณาอยู่ในรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ อัตราส่วนพวกไซน์คอสแทนแบบนี้ แล้วก็เรียนพวกสูตร เรียนพวกสมการตรีโกณ เรียนพวกอะไรอะ arc cos arc sin arc tan inverse ของตรีโกณใช่ไหมครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ครับเราจะใช้ตรีโกณมิติครับมาแก้ปัญหามาใช้ปัญหาได้แล้ว ที่ผ่านมาเราเจอแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับที่กฎของไซน์เนี่ยจะช่วยให้เราครับแก้หาด้านหรือว่าหามุมครับของรูปสามเหลี่ยมใด ๆ ได้เลย ไม่จำเป็นครับต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโอเคเนาะถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปลุยกันครับอ่านะครับพี่เขาเปิดกระดานขึ้นมาครับทุกคนมาแว้นมาแว้นนะครับ เรื่องจะเรียนวันนี้ก็คือกฎของไซน์ทุกคนกฎของไซน์สมมติพี่ก็ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมใดๆเลยทุกคนนี่ มีด้านก็คือ A เล็ก B เล็ก C เล็กนะครับ แล้วก็เป็นด้านที่ตรงข้ามมุม A ใหญ่ B ใหญ่ และก็ C ใหญ่ครับทุกคน ทีนี้ทุกคนกฎของไซน์ว่าไงครับ กฎของไซน์ก็คือถ้าน้องเอาด้านนะครับด้าน A นะครับ หารด้วย sin A ต้องแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าอีด้านตรงนี้ต้องตรงข้ามกับมุม A นะโอเคปะถ้าเอา A ก็ต้องหารด้วย sin A นะครับถ้าเอา B ครับก็ต้องหารด้วย sin B หรือถ้าเอา C ต้องหารด้วย sin C ก็คือพูดง่ายๆคือเอาด้านตรงข้ามกัน มุมตรงข้ามกัน เอางี้ด้านตรงข้ามกับมุมโอเคปะอย่างอันนี้ก็ต้องใช้ sin A ใช่ไหมครับอย่างนี้ต้องใช้ sin C B ต้องใช้ sin B แบบนี้ และนะครับมันเจ๋งตรงที่จะมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของรัศมี ถ้าเราเอาไอ้สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ หรือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเอาไปเข้าอยู่ในวงกลมใช่ไหมครับ ซึ่งเรารู้แล้วทฤษฎีของวงกลมกับสามเหลี่ยมก็คือ ถ้าเกิดมีเส้นเส้นหนึ่งนะครับ มีเส้นเส้นหนึ่งเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมนะครับ แล้วสามารถสร้างนะครับสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ โดยที่มีด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก โอเคปะโอเคเนาะนะครับ เนี่ยครับ แล้วพวกนี้อัตราส่วนพวกนี้ A ส่วน sin A B ส่วน sin B ครับ จะเท่ากับ สอง เท่าของรัศมี หรือว่าเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางเลย โอเคปะโอเคไหมครับ ทีนี้ทุกคนกฎของไซน์ใช้เมื่อไหนอ่ากฎของไซน์ใช้เมื่ออะไรครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเรารู้ด้าน A ด้าน B ด้าน C หารด้วย sin A sin B C มีค่าเท่ากันจริงไหมครับ ฉะนั้นทุกคน ฉะนั้นกฎของไซน์ใช้เมื่อไหนครับ อ่ะ กดจดหน่อยทุกคน ใช้เมื่อนะครับสองด้านมี สอง ด้านมาให้ สอง ด้านแล้วก็ หนึ่ง มุมตรงข้ามครับ อ่า โอเคปะ สองด้านหนึ่งมุมตรงข้ามหมายความว่าอะไรครับถ้ารู้สองด้านนี้สมมุติ นี่สมมุติรู้สองด้านนี้ แล้วก็รู้หนึ่งมุมตรงข้ามคือตรงไหนครับก็ตรงนี้ไงนี่ตรงนี้หนึ่งมุมตรงข้ามโอเคไหมครับหรือใช้เมื่ออะไรครับหรือใช้เมื่อแบบที่สองครับใช้เมื่อสองมุมครับอ่าสองมุมแล้วก็หนึ่งด้านตรงข้ามก็ได้ นะครับหนึ่งด้านตรงข้ามโอเคปะจะได้ใช้สูตรของไซน์ได้นะครับทีนี้นิดนึงครับถ้านะครับเราใช้ sin A นะครับเราจะได้ว่า sin A ต่อ sin B ต่อ sin C เนี่ยจะต้องเท่ากับ A ต่อ B ต่อ C แน่นอนเนื่องจากมันเท่ากันหมดเนาะตรงนี้นะครับ ทีนี้คนวันนี้พี่จะมีบทเพลงสั้นๆนะครับมามาช่วยให้น้องเนี่ยจำกฎของไซน์ได้โอเคป่ะนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารพี่อนุญาตให้กด pause ไว้ก่อนนะครับกด pause ไว้ก่อนแล้วก็ไปดาวน์โหลดเอกสารที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยโอเคป่ะลิงก์ข้างล่างเลยครับฉะนั้นครับอ่ะมาฟังบทเพลงของพี่ดีกว่านะครับโอเคไหมครับ สังเกตไหมไม่ว่าน้องจะใช้ A ส่วน sin B ก็ได้นะหรือว่าเป็น B ส่วน sin B ก็ได้เอาด้านขึ้นก่อนก็ได้ครับถ้าน้องเอาด้านขึ้นก่อนเห็นไหมครับหรือจะใช้ ไอ้ sin A sin B sin C ขึ้นก่อนก็ได้แล้วแต่ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ถูกเหมือนกันครับค่าเท่ากันเนาะทีนี้ครับบทเพลงเพลงนี้ร้องว่ายังไงเนาะครับจะช่วยน้องจำสูตรของไซน์ได้นะครับให้น้องร้องว่านะครับ <laughs> เขินจังเลยร้องเพลงออกไลฟ์ครั้งแรกนะครับโอเค ร้องว่านะครับ กฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไง เกิดเป็นรัศมี แล้วคูณด้วยค่าสองเอาอีกรอบนะเอาอีกรอบนะเอาใหม่นะครับกฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไง เกิดเป็นรัศมี แล้วคูณด้วยค่าสอง <laughs> เสียงอาจจะตกคีย์ไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรขอเน้นเป็นบทความเป็นเนื้อหาแล้วกันนะครับนะครับน้องจำเอาไปใช้ได้เลยเนาะโอเคนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างครับว่ากฎของไซน์เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เยี่ยงไรนะครับอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งครับเขาบอกว่าเขาบอกว่า กำหนดให้มุม A ครับคือหกสิบองศาทุกคนแล้วก็ด้าน A ครับคือสามรูทสองนะครับด้าน B คือสองรูทสามจงหาขนาดมุม A โดยใช้อะไรครับเอ้ยจงหาขนาดของมุม B ทุกคนโทษทีโดยใช้กฎของไซน์ทุกคนทีนี้ทุกคนถ้าเราวาดรูปเล่นๆไม่วาดเล่นแล้ววาดจริงเลยนี่แหละนะครับมีมุม A นะครับมีมุม B มีมุม C แน่นอนว่ามุม A เล็กเนี่ยนะครับ ด้าน A เล็กเนี่ยจะต้องตรงข้ามกับมุม A จริงไหมครับงั้น A เล็กก็ต้องเป็นสามรูทสอง สามรูทสองอยู่ตรงนี้ครับ นี่แล้ว B คือสองรูทสาม B คือสองรูทสามคือเป็นไงครับตรงข้ามอ่าโอเคป่ะ ตรงข้ามโอเคปะนะครับ โอเคเนาะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่ามันตรงกับอะไรครับสองด้าน เห็นไหมแล้วก็มีหนึ่งมุมตรงข้ามอ่าสองด้านแล้วก็หนึ่งมุมตรงข้ามโอเคป่ะนี่ไงมีสองด้านแล้วก็มีหนึ่งมุมตรงข้ามงั้นใช้กฎของไซน์ได้เลยครับเราก็ใส่เลยทุกคน กฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไงอ่า A เป็น A ส่วนไซน์ A จริงไหม แล้วก็เท่ากับอะไรครับ B ส่วนไซน์ B นั่นเอง A แทนข้อข้างเข้าไปครับสามรูทสองส่วนด้วยไซน์ A นะครับ A คือมุมหกสิบองศาทุกคน B ให้มาแล้วคือสองรูทสามครับไซน์ B เราไม่รู้เพราะเราต้องการจะหาทุกคนอ่ะ จัดการครับย้ายคูณไฟหน่อยทุกคนอยากรู้ไซน์ B ย้ายขึ้นมาตรงนี้อ่า เสร็จแล้วก็เอาสองรูทสามครับไปคูณกับไซน์หกสิบนะครับอ่าไซน์หกสิบแล้วก็ส่วนด้วยสามรูทสองใช่ไหมใช้การคูณไฟทุกคนอ่าใช้การคูณไฟนะ อ่ะน้องต่อไปคิดเลขครับทุกคนสองรูทสามอ่ะเก็บไว้นะครับสองรูทสามพี่เขียนรูทยังไงวะเนี่ย <laughs> นะครับสองรูทสาม ไซน์หกสิบว่าไงไซน์หกสิบก็รูทสามส่วนสองนะครับ จัดป่ะรูทสามส่วนสองส่วนด้วยสามรูทสองครับอ่ะคิดเลขตัดทอนหน่อยครับทุกคนตัดทอนหน่อย แต่แดงแน่นอนครับสองตัดสองทิ้งไปติ้งติ้งหายจริงไหมเหลือรูทสามเจอรูทสามเป็นเท่าไหร่ครับรูทสามเป็นรูทรูทเจอรูทเป็นสามหายไปเลยรูทหายไปเลยจริงไหมงั้นเหลือเป็นสามส่วนสามรูทสองน้องตัดหน่อยครับสามตัดสามได้อีกหนึ่งรอบนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนรูทสองเอ๊ะแล้วมุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ไซน์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสองโอเคป่ะ หรือรูทหนึ่งส่วนรูทสองก็คือรูทสองส่วนสองนั่นเองเนาะค่าเท่ากันตอบดังๆว่าคือมุมอะไรครับมันคือมุมสี่สิบห้าองศาจบครับ โอเคป่ะน้องบางคนถามพี่มันไม่ใช่แค่มุมสี่สิบห้านี่หว่าบางคนความรู้เยอะมากใช่ไหมเรารู้ว่าอ๋อพี่ครับมันก็มีนี่ไง เอ เอส ที ซี จริงไหมอืมพี่ครับมันก็มีด้านนี้ได้นี่นะครับแต่น้องดูให้ดีครับสามเหลี่ยมมุมภายในต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วน้องดูซิว่า B เนี่ยจะมิอาจกลายเป็นมุมตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะถ้าถ้าอยู่ในกรณีนี้จะเป็นมุมอะไรครับถ้าอยู่ในกรณีนี้จะต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบห้าซึ่งคือมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าซึ่งมันไม่น่าใช่อะทุกคนจริงไหมมันไม่ใช่แน่นอนจะมันจะเป็นมุมป้านได้ยังไงต้องเป็นมุมแหลมใช่ไหมครับงั้นเราต้องตอบแค่สี่สิบห้าองศาแบบนี้โอเคปะงั้นกฎของไซน์เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรครับสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะครับโอเคอ่ะทีนี้ไปลุยฝึกพลังยุทธกันทุกคนเรียนกับพี่ต้องฝึกพลังยุทธครับจึงจะมีพลังยุทธที่แก่งกล้านะครับอ่ะพี่หยิบเก้าวิชาสามัญมาหนึ่งข้อครับปีห้าหกนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ A กับ B นะครับเป็นความยาวด้านตรงข้ามมุม A และมุม B อ่าของรูปสามเหลี่ยม A B C เอาว่าสามเหลี่ยมมา A B C วัดมานะครับ A นะครับ B C แล้วก็ A เนาะเป็นด้านตรงข้ามอ่ะโอเค A เป็นด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็ B เป็นด้านตรงข้ามเดาว่า C ต้องเป็นด้านตรงข้ามมุม C ใหญ่แน่นอนนะครับเขาบอกว่าถ้านะครับเขาบอกว่าอะไร สอง บี เท่ากับ สาม เอ ทุกคนให้มา สอง บี เท่ากับ สาม เอ ครับ และนะครับให้มาอีกว่ามุม B เนี่ยมีขนาดเป็น สอง เท่าของมุม A อ่าและก็ให้หาว่า cos A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนครับ เราก็ใช้กฎของไซน์ใช่ไหมกฎของไซน์ว่าไงนะกฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไงอ่าจัดไปทุกคนตอนนี้เรารู้อะไรครับเรารู้เขาให้ด้าน A กับ B มาจริงไหมและให้มุม A กับมุม B งั้นใส่เลยครับทุกคน A หารด้วย sin A เท่ากับ B หารด้วย sin B นั่นเองทุกคนโอเคปะทีนี้ทุกคนจัดการย้ายข้างพี่ย้ายข้างนะเป็น sin B ขึ้นไปเนาะอันนี้ส่วนด้วย sin A จริงไหมแล้วย้าย A ขึ้นมานะย้าย A ลงมาหารกับ B โอเคปะตอนนี้เราได้ sin B ส่วน sin A เป็น B ส่วน A แล้วทุกคนนะจัดการครับ ทีนี้เขาบอกอะไรครับเขาบอกว่า สอง บี เท่ากับ สาม เอ ทุกคนอ่ะจากทุกคนจาก สอง บี ครับเท่ากับ สาม เอ ถ้าพี่ย้าย A ไปหาร B แล้วย้ายสองลงมาหารสามเป็นไงครับตอนนี้เราได้อะไรเนี่ยเราได้ว่า B ส่วน A เท่ากับสามส่วนสองแสดงว่าหรือแสดงนั่นเองมุกเองพี่ <laughs> นักเลงพอนะครับเล่นเองชงเองนะครับฉะนั้นทุกคนฉะนั้นฉะนั้น เราก็เลยรู้ว่าเลยครับ b ส่วน a คือสามส่วนสองแสดงว่า sin a ส่วน sin b คือสามส่วนสองทุกคนดังนั้นครับได้ว่านะครับ sin a นะครับไอ้ sin b นะครับส่วนด้วย sin a ครับคือสามส่วนสองทุกคน แต่ทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่ามุม B เป็นสองเท่าของมุม A ทุกคนนี่มุม B เป็นสองเท่าของมุม A งั้นแทน B ด้วยสองเท่าของมุม A ไปครับจัดไปทุกคนจากนั้นเราก็ได้ว่าครับมุม B ก็คือสองเท่าของมุม A ครับทุกคน โอเค เท่ากับสามส่วนสองโอเคนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคน ว่าไงเนี่ย sin สอง เอ คืออะไรครับ sin สอง เอ คือ sin สองเท่าเราท่องว่าสอง sin A cos A อ่าถ้าน้องยังไม่คล่องพี่อนุญาตให้ย้ายกลับไปดู อี พี เรื่องสูตรของมุมสองเท่าโอเคปะทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับลิงก์เดียวกันเลยนะครับนะครับเข้าไปดูได้เลยครับไม่ใช่ลิงก์เดียวกันเพจเดียวกันเลยเพจนี้ก็ดูได้ครับในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันคือว้าวคณิตมันโคตรง่ายเข้าไปกด Subscribe และไปดูได้เลยพี่อธิบายไว้ละเอียดมากแถมมีเอกสารแจกให้ด้วยนะครับอ่ะงั้นสอง sin A cos A ครับส่วนด้วย sin A ทุกคน เท่ากับสามส่วนสองทุกคนเห็นอะไรไหมครับ sin A กับ sin A ตัดหายทิ้งครับตอนนี้ ตอนนี้เราเหลือแค่สอง cos A ครับเท่ากับสามส่วนสองฉะนั้นอยากรู้ cos A ก็สองหารตลอดสองหารตลอดก็กลายเป็นสามส่วนสี่เป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้ cos A ตอบสามส่วนสี่น้องก็ทำวิชาสามัญข้อนี้ได้อย่างสบายสบายนะครับ <laughs> โอเคต่อไปนะครับไปดูอีกสักข้อหนึ่งของเก้าวิชาสามัญนะครับไม่ใช่เก้าวิชาสามัญพูดผิดนี่พูดผิดเลยเลยสงสัยเบลอแน่นะครับ บางทีก็แบบเครื่องมันแฮงไงไม่งั้นก็เน็ตกากนะครับเฟซมันล่มไลน์รั่วอย่าคิดมากมาเป็นเพลงวันนี้วันนี้คึกมากครับวันนี้อารมณ์ดีมาเป็นเพลงทุกคน <laughs> โอเคนะครับเขาบอกว่าอะไรครับแพทหนึ่งมีนาห้าสองเขาบอกว่า เอ บี ซี ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่มุมมีมุม A เป็นมุมหกสิบองศาอ่ามุม A มาหกสิบนะครับ บี ซี เนี่ยนะครับยาวรูทหก เอ ซี ครับยาวหนึ่งจงหาคอสของนะครับ สอง บี ครับอ่าจัดไปงั้นขออนุญาตวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาเพื่อให้เกิดไอเดียครับแต่แดงวาดขึ้นมาพี่สมมุติว่าตรงนี้เป็นมุม A แล้วกันอ่าสมมุติตรงนี้มุม A จะดึง A หกสิบองศาครับทุกคนหกสิบนะครับ บี ซี อ่ะสมมติตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C แล้วกันโอเคป่ะ บี ซี เท่าไหร่ครับ บี ซี รูทหกโอเค บี ซี รูทหกเนาะ เอ ซี ยาวหนึ่งครับอ่าทุกคนตอนนี้เป็นไงครับสองด้านมีสองด้านบวกหนึ่งมุมตรงข้ามก็ใช้กฎของไซน์ได้กฎของไซน์คืออะไรนะกฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไงนะครับจัดไปทุกคนจัดไปตอนนี้เราก็ได้ว่า e root หกใช่ไหมฮะที่มันตรงข้ามกับอะไรครับ root หกตรงข้ามกับไซน์ A ก็คือไซน์หกสิบพี่ขออนุญาตเขียนไปเลยนะแล้วก็หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งตรงข้ามกับอะไรเอ่ยหนึ่งตรงข้ามกับไซน์ B อ่านะครับเสร็จแล้วตอนนี้อ่ะคิดเลขนิดนึงครับไซน์หกสิบเท่าไหร่ทุกคนไซน์หกสิบเท่าไหร่ ไซน์หกสิบคือรูทสามส่วนสองจริงไหมรูทสามส่วนสองนะ อ่ะ รูทหกส่วนด้วยไซน์หกสิบคือรูทสามส่วนสองเนาะเท่ากับหนึ่งครับส่วนไซน์ b โอเคปะงั้นพี่ก็จัดการคูณไฟจริงไหมครับพี่ย้ายไซน์ b ขึ้นไปฝั่งซ้ายนะครับย้ายรูทสามส่วนสองมาฝั่งนี้แล้วก็ย้ายรูทหกมาทำอะไรครับมาหารนั่นเองเปลี่ยนหารเป็นอ่ะพี่ย้ายอย่างนี้นะ โอเคปะ เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะ โอเคปะย้ายย้ายรูทหกมาหารเนาะฉะนั้นครับทุกคนจัดรูปนิดนึงครับหารเศษส่วนทำไงนะเปลี่ยนหารเป็นคูณอ๋อนี่ต้องเป็นรูทสามส่วนสองนะครับรูทสามส่วนสอง รูทสามส่วนสองเนาะหารนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษทุกคนนะครับ นะเนาะเนาะเนาะเสร็จแล้วทำยังไงดีนะครับทำยังไงดีตอนนี้เราได้อะไรเนี่ยตอนนี้ sin b นะครับ ไซน์ b จัดรูปสักนิดหนึ่งทุกคนนะครับจัดรูปสักนิดหนึ่งรูทหกตรงนี้พี่เปลี่ยนใหม่ได้ไหมเอาเอาคูณกันนะเป็นรูทสามนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับรูทหกพี่ก็มองเป็นนะครับพี่ก็มองเป็นอะไรครับสองนะคูณกับรูทสามคูณรูทสองก็ย่อมได้จริงไหมได้เนาะเขียนแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อจะเห็นว่ารูทสามตัดรูทสามทิ้งไปฉะนั้นตอนนี้ไซน์ b ของพี่จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองรูทสองเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่อย่าลืมว่าโจทย์บอได้ถามไซน์ b โจทย์ถามอะไรครับ cos อะไรเนี่ย cos สอง บี อ่างั้นเราแปลงสูตร cos สอง บี ให้มันมีไซน์ดีไหมนะครับโอเคนะถ้าใครแปลงไม่ได้นะครับพี่เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าไอ้เจ้า cos สองเท่าเนี่ยนะครับ cos สอง เอ ให้น้องจำแค่สูตรเดียวคืออะไรครับคือ cos กำลังสองจริงไหมลบกับ sin กำลัง สอง เอ ใช่ไหมครับแล้วน้องก็ adapt กับสูตรไหน adapt กับสูตรนี้ครับสูตรที่เป็นคล้ายๆแม่สูตรคูณของตรีโกณนั่นเองครับนี่ จริงปะ adapt ย้ายข้างนิดนึงครับตอนนี้นะถ้าพี่ย้าย sin ไปนะครับงั้น cos กำลัง สอง เอ ก็เท่ากับหนึ่งลบกับ sin กำลัง สอง เอ จริงไหมฉะนั้นมี cos กำลัง สอง เอ ที่ไหนก็แทนกลับไปด้วยหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ นั่นเองโอเคปะฉะนั้นครับเราก็ได้ว่า cos สอง เอ ครับก็เท่ากับแทนลงไปเลยหนึ่งลบกับ sin กำลัง สอง เอ ลบ sin กำลัง สอง เอ เนาะงั้นกลายเป็นเท่าไหร่ทุกคน ตอนนี้ลบ sin กำลังสองกับลบ sin กำลังสองก็กลายเป็นลบสอง sin กำลังสองครับงั้นกลายเป็นหนึ่งลบกับสอง sin กำลัง สอง เอ เอาละฉะนั้นครับอยากรู้ cos สอง บี ใช่ไหมดังนั้นครับ cos สอง บี นะครับเอาตรงนี้มาใส่ได้เลยโอเคปะ งั้น cos สอง บี ก็กลายเป็นหนึ่งลบกับสอง sin กำลัง สอง บี ครับซึ่ง sin b เรารู้แล้วจริงไหมคือหนึ่งส่วนรูทสองแทนกลับเข้าไปครับเป็นหนึ่งลบกับสอง หนึ่งส่วนรูท หนึ่งส่วนสองรูทสองเนาะยกกำลังสองครับ อ่ะคิดเลขหนึ่งส่วนสองรูทสองยกกำลังสองก็กลายเป็นเท่าไหร่สอง สองเป็นสี่รูทสองคูณรูทสองก็หายเป็นสองจริงไหมครับสี่คูณสองก็กลายเป็น แปดอ่าเป็นแปดครับเดดิ้ง ตัดนิดนึงครับสองตัดแปดได้หนึ่งส่วนสี่นะครับพี่เชื่อว่าน้องคิดเลขกันเป็นอยู่แล้วโอเคปะหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ตอบดังๆทุกคนสามส่วนสี่เป็นอันเสร็จสิ้นแพทหนึ่งข้อนี้ก็ทำอะไรน้องมิได้ถ้าน้องท่องหรือว่าร้องเพลงที่พี่สอนไม่ได้นะครับกฎของไซน์ใช่ไหม คือด้านหารด้วยไซน์ไงอ่าเกิดเป็นรัศมี แล้วคูณด้วยค่าสองนะครับไปฝึกร้องกันนะครับแล้วน้องจะ จำสูตรของไซน์ได้แม่นยำอย่างแน่นอนเนาะโอเคปะสำหรับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปดีของพี่แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีเนาะให้กับคนที่น้องรักและเพื่อนๆน้องด้วยนะครับความรู้เหมือนเดิมครับยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มพี่พูดเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วและติดตามพี่ครับได้จากนี่เลยนะครับช่องนะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับก็คือชื่อเดียวกันเลยครับคือว้าวคณิตมันโคตรง่ายใน YouTube นะครับกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันส่วนในเพจ Facebook ครับก็ติดตามคอนเทนต์ดีทุกวันแน่นอนกด See First ครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกไลฟ์ที่พี่ลงและถ้าใครครับยังไม่ได้เข้ากลุ่มติวฟรีก็พี่จะทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มไว้ข้างล่างไปเข้าได้เลยครับทั้งน้องใน YouTube และน้องในเพจ Facebook ด้วยนะไปติวด้วยกันครับเป็นครอบครัวเดียวกันตอนนี้ใกล้จะจบเรื่องเซตแล้วพรุ่งนี้น่าจะจบเรื่องเซตแล้วแหละนะครับเดี๋ยวต่อไปจะขึ้นตรรกศาสตร์ต่อไปโอเคไหมครับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน bye bye เจอกันพรุ่งนี้คลิปหน้าครับกฎของไซน์ใช่ไหมยังไม่หยุด <laughs> นะครับคือด้านหารด้วยไซน์ไงนะครับอ่าโอเค bye bye ครับ bye bye ทุกคน bye bye